เช้านี้ที่นนทบุรี อากาศยามเช้าเย็นสบายนะคะ นี่ เหมือนฝนจะตกค่ะ แต่ไม่ตกนะ ทำท่าซะอย่างดีเลย ตกลงมา3 เม็ดได้มั้ง นี่ เขาจะครึ้มๆ ไม่รู้ว่าครึ้มฝนหรือฝุ่นนะ เราก็มาเดินดูต้นไม้เรานะคะ อากาศดีค่ะ เช้ามาเราเดินเล่น เอ๊ะ กลิ่นอะไรหอมโชยเข้ามาเตะจมูก นี่ ดอกโมกนี่เอง นี่ค่ะ ถ้าเราเล็มเขาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เขาจะไม่มีดอกนะ ก็ต้องปล่อยให้เขายาวบ้าง พอเขายาวเนี่ย เขาก็จะออกดอกแบบนี้ คอยตัดคอยเล็มก็จะมีแต่ใบอ่อนๆค่ะ นี่ โอ้โห สี ไม่ใช่ กลิ่นเขาอะ <laughs> สี กลิ่นเขาจะหอม หอมแบบ บอกไม่ถูกเนาะ หอมชื่นใจอะ หอมละมุน ดอกเยอะเลยนะเนี่ย ใครว่าจะมีกลิ่นเฉพาะกลางคืนไม่ใช่นะ กลางวันก็โชยเลยค่ะ เพียงแต่ว่ากลางคืนกลิ่นเขาจะแรงเท่านั้นเอง นี่ลมโชยๆเดินดูต้นไม้ แล้วก็กลิ่นต้นโมกนี่นะ เขาก็จะโชยไปทั่วเลยค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องมาเอาจมูกมาจ่อใกล้ๆนะ เดินอยู่ห่างๆก็ได้กลิ่น เพราะว่าเรามีหลายต้น เดินไปตรงไหนก็มีแต่ต้นโมกบ้านเราอะ นี่ค่ะ เดินมามุมนี้ก็เจอโมกอีก แล้วนี่เดฟค่ะ วางไว้เฉยๆอ่ะ พอรดน้ำส้มจี๊ดเดฟเขาก็งาม เราก็เอาไปขยายเพิ่ม เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยซุ้มเนี้ยเราเอาไปทำได้หลายอันแล้วนะ มันมีหลายพันนะ สังเกตดีๆ พวกเดฟเนี่ย อ้าว ดูนี่ค่ะ นี่ก็โมกอีก ออกดอกแล้วค่ะ เราก็ปล่อยให้เขามีดอกบ้างนะ นี่ กลิ่นหอมมาก ก็มีมะม่วงแม่ลูกดก เขาออกลูกไปตอนนี้กำลังพักอยู่ มะเขือเทศลูกใหญ่ ตรงด้านนู้นก็มีนะคะ ปลูกติด ทำเป็นแนวรั้วต้นโมก นี่เต็มเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆ จะไม่ให้หอมได้ไงบ้านเราเนี่ย คือมันจะมีต้นโมกเป็น จุดๆไปนะคะ พอเดินไปตรงนู้นพอพ้นมาเจอโมกตรงนี้อีก หอมมาก โอ้อากาศเย็นสบายค่ะ ยามเช้า มีต้นไม้รอบบ้านเนาะ ไม่ต้องพูดถึงพวกนกเนาะ มีสารพัดนกบ้านเราเนี่ย นี่เห็นไหมคะ เดฟที่เราทำไว้ อันนี้ทำเองนะ เอาลูกมะพร้าวที่ไม่มีน้ำอ่ะ เขาเรียกมะพร้าวทุย บ้านเราเรียกแบบนี้นะ ก็ มาเฉาะๆ แล้วก็จับต้นเดฟเนี่ย ใส่เข้าไปในกาบที่เราเอามีดเนี่ยเฉาะเอาไว้ ในที่ร่มค่ะ ประมาณเดือนก็แตกยอดใบอ่อนแล้ว ทำไว้หลายอันค่ะ ก็รอการที่จะเอาไปแขวนตามที่ต่างๆ ตอนนี้เราก็ไว้ในที่ร่มก่อน ถ้าไว้ที่แดดเขายังไม่ทันเกาะเขาก็จะตุยก่อน นี่ ไม้แขวนมันจะมีศิลปะนะ เวลามองมาก็จะทำให้เรารู้สึกว่า มันผ่อนคลาย เนี่ย นี่ไงคะต้นโมก จริงๆมันต้องตัดได้แล้วนะคะ มันเริ่มที่จะรก แต่พอเราเห็นดอกเราก็ต้องหยุดไว้ก่อน เอากลิ่นหอมๆไว้หอมก่อนนะคะ ตรงนั้นออกเยอะเลยค่ะ ใครไม่ชอบรดน้ำต้นไม้หรือไม่มีเวลาต้นโมกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ เราไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะ ไม่ต้องรดเลยก็ได้ค่ะ ปลูกพอเป็นแล้วก็เอาไว้อย่างนั้นแหละ เขาก็ไม่ตุยนะ อันนี้บอกตรงๆไม่เคยรดน้ำเลย ให้ฝนเขารด เพราะว่าถ้ารดน้ำเนี่ยใบเขาจะงามแล้วเราจะเอาไม่อยู่ คือพูดง่ายๆ ถ้าเขางามเราจะเหนื่อยอ่ะ เราจะต้องคอยตัดแต่งเขา เราก็เลยไม่อยากให้เขางาม และการไม่รดน้ำจะทำให้เขาออกดอกได้ดี พอไปรดใบเขียว ยิ่งไปใส่ปุ๋ยนี่ยิ่งแล้วเลยค่ะ พองามปุ๊บเอาไม่อยู่จริงๆค่ะ มันจะโตเร็วมากเหมือนพวกกระถินน่ะ แล้วเราต้องคอยตัด ก็ปล่อยทิ้งๆขว้างๆไปค่ะ ยังขนาดทิ้งขว้างยังจะงามนะคะ คอยตัดแต่งอย่างเดียว นี่เข็มก็ไม่ได้ลดค่ะ เพราะถ้าลดก็งามเหมือนกันค่ะ เขาเป็นพืชที่ทนแล้งมาก แล้วก็ออกดอกได้ดี อยู่ในที่ลำไรก็มีดอก นั่นหัวปีบ้านเราลืมแล้วนะเนี่ยไม่ค่อยได้เดินมา โอ้โห ยาวแล้วไม่ได้ตัดค่ะ มันก็ถ่วง ความเจริญของลูกใหญ่เนาะแทนที่เขาจะไปเลี้ยงลูกให้เต็มที่นะลูก มันก็จะรีบเล็ก อันนี้เอาไปต้มจิ้มพริกแกงเลียงก็ได้ และนี่ก็คือมะม่วง ใช้แก้วนะคะในการครอบเอาไว้กรรไกรตัดแล้วครอบ ไม่งั้นกระรอกแท้หมดค่ะ อันนี้ก็ใช่ว่าจะรอดนะ ตรงก้นนี่เผลอๆแมลงวันทอง มาตอมแล้วก็ทิ้งไข่ที่เป็นตัวหนอนไว้ จะไม่ค่อยได้กินง่ายๆหรอก นี่ฟักทอง ยังอยู่ดีมีสุข งามเลยใบใหญ่มาก ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะ ดูใกล้ๆ ใช้เมล็ดโรยทิ้งเอาไว้อะอยู่ดีเขางอกขึ้นมาเราก็เลยแค่รดน้ำอย่างเดียว ใส่จุลินทรีย์ไป2 ครั้งเองมั้ง ใหญ่แค่ไหนเหรอ นี่ดูใบ ไม่รู้จะมีลูกหรือเปล่านะ ไอ้พวกใบใหญ่ๆงามๆพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะลืม มีลูก กลายเป็นพันธุ์ดูใบไป นี่เราก็มีพวกผักกระถาง ต้นหอมกับตั้งโอ ไม่เคยซื้อกินเลยอะ ใบไม้ก็มีให้กวาดทุกวัน แต่เราก็ไม่ได้กวาดทุกวันหรอกนะ รวมให้ร่วงเยอะๆก่อนค่อยกวาด จะไม่เหงาค่ะ สมชื่อช่องสวนไม้คลายเหงาเรา นี่แก้วหน้าม้า ชอบอยู่ตามซุ้ม ล่มๆแบบนี้ เอาไปจัดรวม วาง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 ก็เป็นศิลปะ นี่นะคะ โตอยู่ในแก้วเรือบอนสี <laughs> ตอนแรกพักหัวไปเหลือแต่แก้ว นึกว่าตุยไปหมดแล้ว โผล่ขึ้นมาอีก คงกระพันชาตรีมากเลยสำหรับบอนสีเนาะ เลี้ยงง่าย แต่ทีเนี้ยข้อเสียคือเขามีการพักหัว เราก็จะไม่ได้ชื่นชมเขา10ใน 12 เดือนนะ ต้องมีพักหัวสัก2 เดือน 3 เดือนเงี้ยบางที แต่บางต้นก็ไม่พัก ช่วงพักหัวไม่มีต้นเราก็ชมต้นไม้อื่นไป มีอย่างอื่นให้เราดูเยอะแยะค่ะ เนี่ยต้นนี้ไม่ได้พักนะ แตกใบใหม่ๆมาก็สวยเลย โอ้โห บีโกเนียแล้วก็ลงดินไปเลยอ่ะ ตอนนี้แตกเต็มเลย บีโกเนียนี่เป็นรากอากาศนะ เราใช้กาบมะพร้าวในการปลูก เป็นพืชอวบน้ำไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน เราก็เดินชมเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะจิบกาแฟยามเช้านะคะ ชงเอามานั่งจิบดูต้นไม้ไปเรื่อยๆ มีความสุขในการปลูกต้นไม้ของเราไป ใครชอบอะไรก็ไปทางนั้นนะคะ แค่ไม่ให้เดือดร้อนใคร นี่เราปลูกต้นไม้เราก็ได้เงาร่มรื่นจากต้นไม้นี้ มันก็มีประโยชน์กับทุกคนในบ้านนะคะ นี่ช่วงเช้าค่ะ ตะวันอ่อนๆนะคะ มองดูต้นไม้บ้านเรา